วนอุทยานน้ำตกผาหลวง เลย วนอุทยานน้ำตกผาหลวงค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ตรงนี้เป็นจุดเช็คอินเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางน้ำตกกันนะคะ หอดูน้ำตก เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูสิ เป็นหอไม้นะคะ เป็นไม้แล้วก็เป็นไม้ไผ่ โอ้ เริ่มมีปลวกมีอะไรขึ้นแล้วด้วย โอ้ น้ำตกไม่ค่อยเยอะเลยนะเนี่ย อ่า เดี๋ยวแสงเดือนซูมให้ดูใกล้ๆเนี่ยค่ะ ซูมได้สุดแค่นี้ หันหลังกลับมามองนะคะ ความสูง <laughs> สวัสดีค่ะ ตอนนี้แสงเดือนมาถึงที่ วนอุทยานน้ำตกผาหลวง จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เราเดินไปชมน้ำตกกันนะ ป่านั้นคือ มณีมีค่าอนาถมาลีเดอร์อะไร น้ำตกผาหลวง สี่ร้อย เมตรนะจ๊ะ ทางเดินเนี่ยเริ่มจะแคบแล้วนะคะ แคบแล้วก็ต้องระวังลื่นนะคะ อันนี้เป็นระหว่างสองข้างทางเดินตามธรรมชาตินะ ออกกำลังกายกันนะ ขออย่าให้มีฝนมาตอนช่วงที่เราเดินละกัน บึดจำบึดบึดจำบึด เงยหน้ามองข้างบนค่ะ ลักษณะเหมือนเป็นต้นไผ่นะคะ เจ้าที่เจ้าทางค่ะ ข้าพเจ้าแสงเดือนกลิ่นบัว ขออนุญาตเดินเข้ามาชม น้ำตกและก็ธรรมชาติที่สวยงามนะคะ ปกปักรักษาคุ้มครอง แสงเดือนด้วยเจ้าค่ะ โอ้โห เริ่มหอบแฮกๆแล้วค่ะ <laughs> ว้าวตรงนี้สวยจัง ตอนที่น้ำเยอะๆมานี่ก็คงจะเป็นทางเดินของน้ำแน่ๆเลยตรงนี้ สวยงามมากเลย เดี๋ยวเราจะไปที่น้ำตกกันนะคุณผู้ชมนะมากันเยอะมากค่ะ เริ่มเห็นป้ายแล้วค่ะ ซ้ายมือจุดชมวิวผาหลวงสองร้อยเมตร ขวามือน้ำตกผาหลวงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร แล้วก็มีซ้ายมือน้ำตกลากไทรแล้วก็หยดน้ำทิพย์ ทุ่งดอกหญ้าไปทางซ้ายทางนี้ค่ะ เราไปทางไหนกันดีเนี่ย <laughs> ไปดูน้ำตกก่อนแล้วกันนะคะท่านผู้ชม ไปค่ะ <laughs> ว้าวที่เรามองเห็นน้ำตก จากจุดที่ชมน้ำตกนะคะที่มองเห็นอยู่ตรงนั้นนะคะ ไปเดินเข้าไปใกล้ๆกันนะ อ่ะอีกไม่กี่ขั้นก็ถึงแล้วจ้าท่านผู้ชม โอ้พอทะลุออกมาจากตรงนั้นแล้วรู้สึกว่าเย็นแล้วนะคะเอ๊ถึงแล้วจ้า น้ำตกผาหลวง ว้าว สวยงาม มีจุดไหว้พระตรงนี้ด้วย ผาหลวง waterfall ว้าวสวยงามมาก ชั้นล่างก็มี น้ำไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะ เราไปสถานีต่อไปกันค่ะ เงยหน้ามองค่ะ หน้าผานะคะ เป็นหน้าผาหินก้อนเบ้อเริ่มเลยค่ะ แล้วก็เป็นน้ำตกร่วงลงมา ไปค่ะ กลับกันแล้วนะคะ สำหรับน้ำตกภูผาหลวง ในช่วงนี้ก็ได้เห็นความสวยตามในวิดีโอที่แสงเดือนบันทึกให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเลยค่ะ ดูนะคะทางลง ขอย้ำนะคะว่าที่ชุดไม่เหมาะกับน้ำตกหรือว่าไม่เข้ากับน้ำตก เนื่องจากว่าแสงเดือนเพิ่งจะกลับมาจากทำบุญที่วัดนะคะ ก็เลยเป็นชุดที่สุภาพสำหรับการเข้าวัด <laughs> แต่ระหว่างทางเราเห็นน้ำตกหรือเห็นอะไรสวยๆงามๆเราก็เก็บมาฝากชาวแสงเดือนพาทัวร์ทุกท่านให้ได้ชมกันนะคะ โปรดให้อภัยเจ้าค่ะ <laughs> ฟังเสียงแสงเดือนแล้วกันนะว่าเหนื่อยหรือไม่เหนื่อย <laughs> เราจะไม่เอาอะไรออกไปนอกจากภาพถ่ายจ้า ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขานะคะ ที่ให้แสงเดือนได้เข้าไปชมน้ำตกและเข้าเข้าไปในป่าอย่างปลอดภัย ภาษาลาวนี่อ่านว่าอะไรนะเนี่ย เมื่อดีเด้อหรือเปล่านะ <laughs> ท่านใดทราบเม้นมาบอกด้วยทะลุออกมาแล้วจ้า